We can stay young forever.
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมแอดมิน Arm SlayerZ เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห นี่คือเขาบอกว่าเกมนี้แม่งเสียงแม่งดังมากๆ ต้องปรับลดเอาหน่อยวะเนี่ย ไอ้นี่เหลือนี่เลย โอเคครับ บอกว่าเกมนี้แม่ง เอ้า กูกดอะไรวะเนี่ย อ้าวกรรม เอ้ายังไม่งั้นก็ลืมกันเลยแล้วกัน ยังไม่ทันเล่นเลยเนี่ย กดรีซัมแล้วให้มันเข้าเกมเลยวะ งงเหมือนกันนะครับ โจโจะ
I've always felt alone.
Introduction
My whole life. For as long as I can remember.
ผม แอดก็แปลไม่เก่งนะครับ อาจจะไม่แปล ในบางคำเลยก็ได้
I don't know if I
I don't know ฉันไม่รู้
like it or if I'm just used to it.
อะไรวะเนี่ย
But I do know this. Being lonely does things to you. Feeling shit, bitter and angry all the time just
Introduction
eats away at you.
กดเลยแล้วกัน โถเอ้ย มันกดตัดคัตซีนได้นี่หว่า นี่คือเล่นครั้งแรกเลยเนี่ย กูอยู่ไหนเนี่ย ทำไมกูมาอยู่นี่วะ ทำไมตาผ้ามัวอย่างเงี้ย โอ้ ตามัว เอ้า ดูซ้ำก็ไม่ได้ โถเอ้ย เอ้า ทำไมมันมืดวะ แล้วมันนั้นอยู่ไกลอย่างวะ วิ่ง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  มีข้างล่างเลยเหรอ อ้าว ชิแม่งศพ อ้าว ตรงไหนวะ ที่แม่ง ลงล่าง โอ้ ไอเวน ประตู เกมนี้มันบังคับยังไงวะ กูกลับได้ไหมเนี่ย โอ้ยเชี่ย นี่เราใช้วิธีแบบเคาน์เตอร์ เฮ้ย เฮ้ย มันตัวเราไม่ใช่เหรอ แล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย ยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ยนะ มันรีซ้ำตรงนี้วะเนี่ย เอาเยอะเหรอ นี่มันอีกแล้วเหรอ เสียงอะไรวะ เฮ้ยทำไมมันไกลจังวะเนี่ย กดชิปนี่มันวิ่งหรือมันโอ้ยเหี้ย ไอ้สัส กูว่าแล้ว ไม่โคตรจังไร มาแม่งไม่รู้ตัวเลย ใช่ไหม หลอนว่ะ กูจะแค่จบ part หนึ่งไหมเนี่ย กูมานอนอะไรตรงนี้วะเนี่ย
Where am I?
ดูอย่างไรเนี่ย frame rate ก็ ลดลงมาเหลือ60เหลือ50แล้ว
How did I get here?
กูมาที่นี่ได้ไงเนี่ย โทรศัพท์ตุ๊ดๆเข้ามาครับ อะไรวะเนี่ย ไม่มีสัญญาณอ่ะ ตึ๊บเลย Chapter 1 Lost in a City โอ้ เราชอบแบบนี้มากกว่าว่ะ เปลี่ยนได้ด้วยโอ้ frame rate กระตุก frame rate ก็ขึ้น80นะแฟบนะแต่ทำไมมันกระตุกวะ เป็นเพราะคอมกากแน่เลย มีของอะไรใช้บ้างวะ แล้วกล้องกูละหายไปไหนกด inventory ยังไงวะเนี่ย อ๋อนี่ไงโทรศัพท์ คอมบาร์คืออะไรวะ อ๋อ มันถือโทรศัพท์มือนึงไม่ได้เลยเหรอวะ กดยังไงวะเนี่ย อ๋อแจ่มเลย อย่างนี้เองครับ พวกกุยมันเขียนอะไรวะเนี่ย ปรับแสงจอโอโม่ก่อนครับ ตอนนี้มืดมากครับ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงรีบไปเชี่ย เชี่ยอะไรวะ เก็บได้ปะไม่ได้ มันคือตัวอะไรวะเมื่อกี้คนเหรอ Spinning Stamina Quick อะไรนะ โอ้ย กูลองแค่สปินนิดเดียวมันก็หอบฮือแล้วเหรอใช่แม่งตัวเราแม่ง ตรงนี้สว่างอยู่ครับ กด B View Current Object Fire Code to the padlock โค้ดอะไรวะ ให้อ่านโทรศัพท์ก่อนยังไม่ได้ดูเลย Where are you? Come home as soon as possible. It's getting dark. มันกำลังจะมืดแล้วรีบกลับบ้าน อ้าวมึงไม่ขึ้นว่ากูเปิดได้กูก็ไม่รู้สินะ กูมาอ๋อประตูนี้นี่หว่า ทำไมมันให้เราเดินโล่งๆนะวะมันต้องมีอะไรแล้วเนี่ย เกมนี้มันเอื้อมดูได้ไหมนะชะเง้อได้ปะวะ มันล็อก คืออะไร แปลไม่รู้ครับแต่ที่เรารู้คือมันเข้าไม่ได้ใจแค่นี้ก็คือเราจะเข้าใจง่ายๆนะครับ ขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้นี่หว่าได้ไหมแน่ อ๋อกดชิปหน่อยเดียวแม่งหอบเลย ขึ้นไม่ได้ปะ โอเคถ้าต่อยแล้วมัน stamina ไม่โอ้ ไอ้เชี่ยกูก็ฝันเล่นอยู่มึงจะอะไรกับกูเนี่ย กูทดสอบระบบเกมมึงให้กูทดสอบกันเถอะ กระตุกกระตุก เปิดแม่งเลย กูว่าจบ part หนึ่งนี่กูหัวใจวายแน่เลยครับ Mobile phone can use sort alerting darknet อะไรนะโอ้ยกูใช้มาตั้งนานแล้ว เมาส์หนึ่ง to active your เมาส์หนึ่งกูอันนี้ไม่ใช่ ปิดประตูได้ปะไม่ได้ จักรยาน เอามาขี่ก็ไม่ได้โถ่เอ้ย ขวาร้ายซ้ายดี กูไปซ้ายก็ได้ อะไรวะเนี่ย เสียงอะไรวะ ชิบหายละเล่นแล้วชักหลอนครับ หลอนว่ะทำนองก็จะบิ้วกูจังเลย อ๋อไม่มีอะไรนี่หว่าจะให้กูเลือกขวาซ้ายทำไมเนี่ยมันก็เหมือนกัน ไม่มีไอเทมให้กูเลยเหรอ โคก ไปไหนได้ไหม ไม่ได้ อืม อืม ที่โล่งอย่างนี้มีเสียงระฆังด้วยแหละ แม่งหลอนมาเล่น Slender Man เลยวะ ไปไหนต่อวะ อ้าวเข้าได้เฉย เข้ามาในนี้แล้วจะปลอดภัยปะวะ มีอะไรเก็บไหมเนี่ย Enter your username Enter หนึ่ง อะไรวะเนี่ยกูจะไปรู้ไหมเนี่ยไหนลองใส่ดิ ไม่ได้วะ <laughs> ถ้าได้ก็บ้องละ แล้วมันต้องหายังไงวะเนี่ย กดเปิดทีแม่งต้องไป cutscene ต้องผ่าน cut ไปอีกนะ ไม่มีอะไรหรอกมานะ มันคืออะไร ดอลลาร์ PC Achieve ดอลลาร์ PC คืออะไรครับ ไม่เข้าใจเลย พระเยซูคริสต์ช่วยผมด้วย ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ มีโน้ตอีกแล้ว Unforgettable ไม่สามารถลืมได้เปล่าวะ มันจะมีอะไรดักกูไหมเนี่ย ไม่มีใช่ไหม ไอ้กูไปไหนต่อวะเนี่ย คงยังไม่มีตัวอะไรที่เหี้ยโผล่มานะครับ ทางที่เรามาไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เราเป็นอะไรวะ เฮ้ย ผมยังไม่ได้กดอะไรเลยนะเมื่อกี้ ไปไม่ได้วะ เฮ้ย แล้วมันเล่นยังไงวะเนี่ย เอ้ากำ ไหน ร้านเข้าได้ปะวะ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ ไปไม่ได้ แป๊บนะครับ ขอโทษด้วยในความชักช้านะครับ เฮ้ย ประตูนี้ ไม่ได้ว่ะ จิ้มเลย ไอ้นี่ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ เออ search ดิ search ไม่ได้ แล้วให้กูมาทำอะไร Unforgettable กด ESC ปิดไม่ได้ Unforgettable อะไรวะ ไม่คำใบ้เหรอ โอ้ ชักจะงงครับท่านผู้ชม โทรศัพท์มีแบตหมดปะวะ ก็ต้องกลับไปดูทางเก่าก่อนดีกว่า เผื่อจะมีอะไร Find code to padlock ตรงไหนวะ กูเดินย้อนไปย้อนมาแล้วนะเนี่ย ทางที่เรามาตอนแรกโอ้โอ้อย่าหอบเฮียกูตกใจเสียงหอบพระเอกมากเลย มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เฮ้ยหรือว่ามันเป็นโค้ดไม่ใช่ตัวเลขวะมันเป็น มันแน่เลยมันเป็น อันไหนเป็นรหัสอันไหนเป็น กดมาดูใหม่ดิ โดลา PC อันนี้น่าจะเป็น user นะโดลา PC นะ อันนั้นเป็นอะไรวะ unforgettable ปะ unforgettable เขียนไงวะเอาอย่างเงี้ย unforgettable กับโดลา PC นะครับ กูไปถึงแม่งก็ลืมอยู่ดี ดูซิว่าเราจะวิ่งอู้รถหอบรถหอบรถไหวเว้ย เข้านี่เลย โอ้โห stamina แม่งไม่รีให้ด้วย แหมสมจริงจริงๆ เสียงอะไรวะ อ่ะลองเลย โดล่า เขียนงี้ป่าวะ P PC unforgettable อ๋อได้ด้วยเว้ยได้ด้วยเว้ย จิลเดวิด กูจะเข้ารีไซเคิลบินนะไม่ได้ละ จิล6479เดวิด จิล6479เดวิด กดไงต่อวะเนี่ยจิล6479ครับ6479ต้องจำไว้6479 6479 6479 6479แล้วต้องไป unlock ตรงไหนวะ6479นะครับ ทำไมเสียงมันเหมือนมี something วะ6479นะ อันนี้เข้าไม่ได้6479 6479ต้องท่อง
I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die with my heart on a trigger. They say before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't Take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just survive tonight. Sometimes to win, you've got to sin. Don't mean I'm not a believer. And Major Tom will sing along. Yeah, they still say I'm a dreamer. They say before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be.
นี่อีกแล้ว ตรงไหน ไม่ได้ งั้นกูกลับแล้วกัน โอ้โห ขึ้นฉากโหลดเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ตรงไหนวะ เฮ้ย นี่เปล่า นี่ไง อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ 6479ดิ เออ แม่งเกือบลืมมันอะ4 7 9 เย่เปิดเลยครับ รีรออะไร โอ้โห ตกใจ ปิดเบาๆก็ได้ไอ้หนุ่ม ดูแคน3 item quick slot อ๋อ นี่ใช่ไหม quick slot อ๋อ quick slot อยู่ตรงนี้ครับ โน้ต ไฮไลท์โน้ตอะไรก็ไม่รู้ เข้าไป ไม่มีอะไร เอ๊ะขอจะกด yes สิ exit มันจะง่ายขนาดนั้นเหรอ บังคับให้กูเดินด้วยครับ ไม่มีอะไรนะ กูต้องระวังตัวตลอดเลย เฮ้ย เสียงอะไร เปิดไม่ได้อีก ไว้อย่างนี้ก็ได้
What the?
What the เหมือนตัวเอกเราจะพูด what the fuck อะไร what the hell อะไรเงี้ยนะ Look the อะไรนะ Look the light ดูข้างขวาสิ ชิบหายแล้ว ข้างขวาแล้ววะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงตัวอะไรวะ กูเข้าเลยครับ ประจันบานครับ บวกครับ วิเทป โอ้ save เป็นยอดเป็น save ให้รอดเป็นยอดดีครับ ถ้าเราจบ part หนึ่งตรงนี้นี่คุณจะโกรธผมไหมแน่ กูไม่อยากไปต่อเลย แต่ครับ ให้ดูสักหน่อยว่ามันคือตัวอะไรก็อยากรู้เหมือนกันมันคือตัวอะไร มีเจ๊บแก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 ๊บเหมือนจิ้งจกเนี่ย อ๋อสอง perform melee attack to your weapon Do you cause small amount of damage อะไรวะเอ้า อ้าวอะไรวะเนี่ย มืดตึบอ๋อไปฉาก cutscene เว้ย แมส เฮ้ย อ้าว It's blood on the floor มีเลือดอยู่ตรงพื้นด้วยโอ้ตัวเอกเราหน้าเป็นอย่างนี้เองโอ้หล่อใช้ได้นะเนี่ย เกิดที่อะไรขึ้นเนี่ยตัวมันไม่มีเสียงอีกเฮ้อค้อนเย่ คือกูหยิบแล้วมันอ้าวมือกูไม่มีค้อน อ้าว โอ้ยมันบล็อกไงวะ อู้ตายแน่เลย เอ้ยรอดเว้ย What the hell
Who was he?
มือใครเนี่ย
I gotta call police.
โอ้โหกูไม่น่าอยากรู้เลยว่ามันคือตัวอะไร นะครับฉันจะโทรหาตำรวจอ๋อ โทรศัพท์มันมีสัญญาณโทรทำไมเล่าโถ่เอ้ย ไซมอนเราเป็นพระเอก เฮียเอ้ย
No signal.
ไม่มีสัญญาณ กูรู้แนวเรื่องมึงอยู่ แต่เลือดเหลือแค่เนี้ย กินอะไรเพิ่มเลือดวะมันต้องสู้ยังไงเนี่ยมีระบบมิลียังไงวะ มันสามารถบล็อกได้ปะวะ ถ้าบล็อก damage ไม่ได้นี่ก็คือแบบ นะ เราจะต่อกันเลยไหมเนี่ย โอ้ไปอย่าเพิ่งครับไว้ต่อ part 2แล้วกันเอ้ยเราเพิ่งเล่นได้ไม่นาน เนื้อหานะ เราเอ้ยมันคืออะไร มันคืออะไรแดงๆคืออะไรเก็บเลย โอ้ คลิปเลยครับ จุ๊บ ฉีดเลยอุ้ยเลือดเต็มอุ้ยเมื่อกี้กูใกล้ตายแล้วไม่เสียดายครับ ต้อง มืดตึ๊บ บันไดยาวจัง อ๋อเสียงน้ำจับจับจับ โอ้โห เชี่ยแล้ว มันทุบไม่โดนวะ หลบยังไงวะ ระยะแม่งสั้นว่ะมีดเราเนี่ย ขอค้อนหน่อยได้ไหม อุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว เอ้ยล้มไปซะมึง เลือดเลือดอย่างนี้ต้องตอนนี่เลยฮ่าฮ่า มีอะไรให้เก็บไหมเนี่ยเก็บค้อนก็ไม่ได้โถ เออ มันติดเหรอ โอ้โอ้โอ้ ล้มไปซะมึง มันเยอะจังวะ กูขึ้นละ เย้ โอ้ยโอเคครับ Saving process save โอเคเรามาถึงจุดนี้พอแล้ว คราวหน้าเรามาต่อกันลุกเดินไลฟ์ ครับคราวหน้าเรามาต่อกันที่part 2นะครับไม่รู้ว่าจะ cast จบหรือเปล่านะครับเห็นคนอื่นเขา cast กันไม่จบก็อยากจะรู้ว่าตอนจบมันเป็นยังไงเลยมาเล่นเองแม่งเลยนะครับมาแจกฟรีด้วย เกมฟรีใน Steam นะครับไปเล่นกันได้ครับ see you ในคลิปนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้แม่งลาไปก่อนครับหลอนจัด